สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิก หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก เป็นคลิปการอ่านดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นอยากให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงเพราะเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ด้วย ถ้าชอบหรือถูกใจการอ่านไพ่สไตล์นี้ อ่านดวงสไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เรามาดูกันนะว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ราศีพิจิกจะเป็นเช่นไร หกไม้ค่ะ หกถ้วยค่ะ ควีนเหรียญค่ะ ห้าไม้ค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะทุกคน <laughs> ราชาดาบค่ะ แปดถ้วยค่ะ The High Priestess ค่ะ เก้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญค่ะ อะไรเนี่ยนะคะ กำลังเก้าเหรียญอยู่ดีๆนะคะ มาห้าเหรียญซะงั้น อ่ะ เดือนนี้ยังไงนะคะ สิ่งที่โดดเด่น ก็คือเซนส์ญาณของคุณ พลังงานบางอย่างที่ราศีพิจิก อาจจะมีกันหลายคนนะคะ เซนส์ญาณลางสังหรณ์ที่แม่นยำ หรือซิกเซนส์อะไรที่มันจะบังเกิดคุณนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนนี้มันจะมีมากเป็นพิเศษ สิ่งลึกลับ พ่อหมอแม่หมอนี่ทำงานหนักเลยนะ <laughs> เดือนนี้นะคะ เออ ลูกค้าอาจจะเยอะก็ได้นะคะ เราอาจจะสัมผัสอะไรได้ง่ายเป็นพิเศษ แล้วก็ตัวคุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีเสน่ห์ทางไกล เอ๊ะ เสน่ห์ทางไกลยังไงนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลอาจจะชอบก็ได้นะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้เราอาจจะปรับปรุงเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมเรา เสริมเสน่ห์เรานะคะ แต่งองค์ทรงเครื่อง เพิ่ม เพิ่มอะไร เพิ่มความรู้ก็ได้ แล้วก็ตัวเรามีเสน่ห์ มีคนให้ความสนใจ แต่ก็อาจจะมีทั้งโสดจริงและโสดไม่จริงนะคะ ต้องระวัง อันนี้ใช้เซนส์ญาณของคุณได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้ยังไงนะคะ ตัวตนนะคะ ตัวตนเอง เรามั่นใจในตัวเรานะคะ ศักยภาพสิ่งที่เราทำเรามีความภูมิใจในตัวเราเอง แล้วเราคิดว่าเราจะพัฒนามันให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะมี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะแยะมากมาย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นที่หนึ่งในตองอูนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าที่หนึ่งในตองอู ก็อาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งใน ตองอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แม่หมอนึกไม่ออก เออ เราอาจจะไม่ได้ใช่ที่หนึ่งสุดๆก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้น การถ่อมเนื้อถ่อมตนเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ เริ่มต้นที่การทำงานก่อนเนาะ การงานเป็นยังไง การงานนะคะ การงาน ห้าเหรียญ ช่วงจังหวะนี้งานเงินอาจจะรู้สึกว่ามันด้อยนะคะ งานอาจจะหายากเนาะสำหรับบางคนนะคะ หรืองานที่ทำเนี่ยอาจจะได้เงินน้อย มันมีอะไรที่ถูกตัดทอนไปหรือเปล่า หรือช่วงจังหวะนี้เราไม่ได้รับความสนใจ จากคนรอบข้างหรือเจ้านายเราก็เป็นไปได้ ช่วงจังหวะนี้ ราศีพิจิกเองอาจจะรู้สึกว่าอ่อนด้อยกว่าชาวบ้านชาวช่อง รู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าเจ้านายไม่เห็นหัวเพื่อนร่วมงานไม่เห็นหาง เออ ไม่เห็นหางอะถูกแล้วนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเฟล รู้สึกเราด้อย เราไม่มั่นใจ ดูเราแบบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นก็ได้ หรือรู้สึกโลนลี่ก็ได้ จะหันไปปรึกษาใครก็ไม่มีใครมาสนใจคุณเลย อะไรประมาณนี้ รู้สึก มันโหยหาน่ะ เออ โหยหาความรักความเมตตา แต่ในไพ่หกไม้บอก ขอให้คุณมั่นใจภูมิใจนะคะ สิ่งที่คุณทำ ขอให้คุณพัฒนามันต่อไป โปรเจกต์ที่คุณทำหรืองานที่คุณทำนั้นน่ะ มันจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านะคะ ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนมากมายนะคะ อ่า ขอให้คุณลุยและขอให้คุณตั้งใจมั่นใจภูมิใจในตัวเองนะคะ ทำต่อไปนะคะ โอเค ในเรื่องการงานมันอาจจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งอะไรกันบ้าง แต่เราต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดให้ดีๆ อย่าไปทะเลาะกันซะงั้นนะคะ บางทีการทำงานเป็นทีมในช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่ค่อย work สำหรับชาวราศีพิจิกก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะเป็นผลจากการจัดตารางงานไม่เป็นระเบียบนะคะ เลยทำให้ดูวุ่นวาย ดูเลยทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด มันไม่เป็นระเบียบนะ เออ จัดในเรื่องของเวลาหรือเอกสารอะไรก็ได้นะคะ ให้ดีๆ ให้มันเป็นระเบียบนะ หาใช้มันจะได้ง่ายขึ้น หรือทำงานมันจะได้สำเร็จเป็นอย่างๆไปนะคะ ไม่ใช่แบบ เอ้ย <laughs> ดูแบบละเกะละกะแบบนี้นะทุกคน อะไรก็ไม่สำเร็จนะคะ ดูมันเหมือนแบบวุ่นวายไปหมดอะทุกคน ดังนั้นจำเป็นมากๆที่จะต้องมาจัดเวลา จัดตารางเวลากำหนดวัน กำหนดงานที่จะทำให้มันชัดเจนนะคะ อย่างน้อยๆ เราทะเลาะกับตัวเราเองดีกว่าไปทะเลาะกับคนอื่นนะ มีแนวโน้มไงทุกคน อ่ะ จัดบ้านใหม่ก็ได้เนาะ จัดบ้านจัดออฟฟิศจัดโต๊ะใหม่ แม่หมอมองเห็นละ ที่โต๊ะอะเอกสารน่าจะเยอะนะคะ <laughs> แล้วก็จัดลำดับในเรื่องของงานไม่ค่อยโอเค หรือถ้าเราทำงานอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นค้าขายก็ต้องจัดสินค้าให้เป็นระเบียบใช่ไหมนะคะ หรือกำหนดอะไรก่อนหลังให้มันถูกต้องนะคะ จะแพ็คจะจัดอะไรส่งของขายออนไลน์ หรือแม้กระทั่งทำการเกษตร ถ้าทำการเกษตรเนี่ย ก็ต้องมาจัดลำดับอีกใช่ไหม ว่ามันต้องอะไรก่อนหลังเครื่องมือวางยังไง จะปีนี้จะเริ่มปลูกอะไรก่อนนะคะ <laughs> ช่วงจังหวะนี้แม่หมอหัดปลูกไง ยังละเกะละกะเหมือนกันนะคะ เรายังไม่รู้เลย อ่ะ ต่อมา มาดูต่อนะคะ การงานยังไงนะคะ Sixth Sense ของคุณจะทำให้คุณหาทางรอดได้นะคะ อาจจะมีทางออกไอเดียอะไรที่ดีๆเข้ามานะคะ อ่ะ ต่อมา มาที่เรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไง การเงินได้เงินจากลูกค้าเก่าๆ มีลูกค้าเก่าๆให้การ support ยังติดต่อเข้ามา สำหรับบางคนค้าขายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็ก เกี่ยวกับเด็กหรือของ gift shop หรืออะไรที่มันเป็นน่ารักจัดมุมน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ก็ยังได้สตุ้งสตังอยู่ เนอร์เซอรี่ หรืออะไรที่เลี้ยงเด็กอะไรประมาณนี้ก็ได้ตังค์นะคะ ทุกคน ขายของหน้าโรงเรียนก็ได้ตังค์เหมือนกันนะคะ อันนี้ทำเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ แล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวกับเด็กน้อยสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ การเงินยังได้รับการช่วยเหลืออย่างดี เพื่อนเก่าอาจจะนำเงินทองมาให้นะคะ ไม่ใช่อยู่ดี เอ้ย ฉันเอาเงินมาให้เธอไม่ใช่ เขาอาจจะมีงานอะไรมาให้ก็ได้ แล้วเราก็สร้างเงินได้จากงานที่เพื่อนแนะนำนะคะ หรือจากงานที่เขาเอามาให้เนาะ แล้ว สำหรับการเงินเนี่ย อาจจะได้เข้าไปร่วมในสังคมที่เขามีสตุ้งสตางค์นะคะ หรือได้รู้จักคนที่เป็นเจ้าของกิจการ หรือมีกลุ่มของพวกเศรษฐีนี <laughs> ขอโทษค่ะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานะคะ ดังนั้นก็เป็นลู่ทางในเรื่องของการเงินการทองที่จะมีเข้ามา บางคน เงินทองเนี่ยสบายๆนะคะ เทือกสวนไร่นาต่างๆ ผลผลิตต่างๆยังขายได้ ยังมีได้ หรือบางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ เข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่มีสตุ้งสตางค์มีการเงินมันก็เป็นลู่ทางที่ดีนะคะ ที่จะมีเข้ามา ทีนี้ Six Sense สำหรับราศีพิจิกบางคนอาจจะใช้ในเรื่องของการหาเงินหาทอง หมายถึงเราอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะคะ อ่าก็ยังนำเงินนำทองมาให้หรือเวลาเราจะใช้จ่ายอะไร จะลงทุนอะไร เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรก็ถามเซนส์คุณดูก่อนนะคะว่า จะมากจะน้อยยังไงนะคะ ตรวจสอบนิดหนึ่งนะคะ หรือบางทีอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นเป็น sixth sense ที่มาเข้าฝันคุณมาบอกคุณเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังอะไรใดๆนะคะอ่ะ แต่ในห้าเหรียญเนี่ยให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องการขาดสภาพคล่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณได้นะคะ บางทีคุณอาจจะ plan เกี่ยวกับเรื่องของการเงินไว้หมดแล้ว แต่ว่ามีเพื่อนลำบากก็มาขอยืมเงิน หรือว่าเราอาจจะใช้เงินมือเติบ หรือบางทีเราชะล่าใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินไง เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดี เราไม่ต้อง active ก็ได้ เรายังมีเหลือกินเหลือใช้อะไรประมาณนี้นะคะ พอถึงเวลาจริงๆ เฮ้ยมันไม่เป็นไปตามนั้น นะคะ ดังนั้น พยายามควบคุม รายรับรายจ่ายให้ดีๆ แล้วถ้าเกิดสามารถที่จะเร่งหาได้ ก็ควรที่จะเร่งหานะคะ บางทีหกถ้วยก็อยู่ในโหมดสบายๆ ได้รายได้เล็กๆน้อยๆอะไรก็ว่าไปงานพิเศษหรืออะไรจ็อบเล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะไม่เพียงพอ นะ โอเคอะ ทีนี้นะคะ มาในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะ ความรักเริ่มต้นที่คนมีแฟนราศีพิจิกเป็นยังไง บางคนเป็นความรักที่เป็นทางไกลไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ หรือถ้าเราไม่ได้เป็นความรักที่เป็นทางไกล แฟนเราอาจจะน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจจากเราก็ได้ หรือบางคนอาจจะอยู่ในไทม์ไลน์ที่เพิ่งเลิกลากันมาก็เป็นไปได้นะคะ เดินถอยออกไป มันเสียความรู้สึกทะเลาะกัน ถอยออกไป บอกเลิกลา ห่างหายกันไปอะไรแบบนี้ สามารถเกิดขึ้นได้หมดเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไกลกันหรือห่างไกลกันนะคะ แต่ว่าสายใยมันตัดไม่ค่อยขาดนะ หกถ้วยนะคะ ตัดไม่ขาดกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ง้อกันใหม่ หนึ่งถ้วยที่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะมีบางอย่างที่เราทั้งสองคนไม่ได้พูดกันตรงๆนะคะ เราอาจจะคิดไปเอง หรือเขาอาจจะคิดอะไรไปเอง ก็เลยอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกัน หรือมีใครบางคนที่เสียอกเสียใจนะคะ มองว่าในความสัมพันธ์ ถ้าเรายังไม่ได้เลิกกับแฟนเราไปนะคะ อยู่ในไทม์ไลน์น้อยอกน้อยใจมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้ พูดคุยกันได้นะคะ แต่ถ้าเราถอยออกมานานแล้วเลิกกันกับเขาไปนานแล้ว คุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะมีความรักใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่า อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ในส่วนของการ์ด Oracle ความรักราศีพิจิก คนมีแฟนจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ กุมภาพันธ์นี้ Engagement ทุกคน การมั่นหมายนะคะ ความรักในครั้งนี้อาจจะถูกยกระดับขึ้นนะคะ อาจจะมีการมั่นหมายกันเกิดขึ้น หรือความรักกับคนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะยกระดับไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ในอนาคตนะคะ ดังนั้นขอให้คุณหนักแน่นและมั่นใจกับแฟนของเรานะคะอ่ะต่อมามาที่ราศีพิจิกคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นคนที่ห่างไกลซึ่งพื้นที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ มันก็อาจจะมีความสงสัยอะไรใดๆอยู่นะคะ สายสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาดความห่วงใยที่มีต่อกัน มีแนวโน้มว่าช่วงกุมภาพันธ์นี้ความรักอาจจะถูกยกระดับหรือถูกขอเป็นแฟนได้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ขอคุณเป็นแฟนมันมีแนวโน้มมากๆว่าคุณจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ หนึ่งถ้วยชัดเจนเนาะ มีรักใหม่ที่เข้ามาเข้ามาชอบคุณเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหัวใจคุณจะรับเขาหรือเปล่า เพราะเหมือนว่าบางทีใจเราก็ยังคิดถึงคนที่ไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ยังแอบรออยู่อ่ะมาดูกันต่อนะคะ ในการ์ด Oracle ว่ายังไง ความรักราศีพิจิกคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอหนึ่งใบกุมภาพันธ์นี้ Deception ใครบางคนยังสวมหน้ากากอยู่นะคะ มองว่าคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย เขาอาจจะยังสวมหน้ากากอยู่ เขายังไม่เปิดเผยสถานะทั้งหมดของเขาให้คุณได้รู้นะคะ มีบางเรื่องที่เขาปิดบังคุณไว้อยู่เนี่ยนะคะ ดังนั้นคุณต้องตรวจสอบให้ดีๆนะคะ เชื่อในเซนส์ของคุณ ใครบางคนที่มามาหายหายผุผุโผล่โผล่มันอาจจะเป็นลางที่ไม่ดีนะคะ อันนี้ถามเซนส์คุณดูได้เลยอ่าต่อมามาที่ราศีพิจิก คนโสด คนโสดเป็นยังไงนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอรักใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความรักที่เป็นทางไกลนะคะ หรือบางทีเนี่ยหัวใจเราจริงๆเรายังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเลยนะคะ บางคนรู้สึกถอดใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักไม่เอาแล้ว แล้วก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ยังรอความรักเก่าๆกลับเข้ามานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวบุคคลนะคะว่าจะยังไงจะชอบแบบไหนนะคะอ่ะมาดูในส่วนของการ Oracle ความรักราศีพิจิกคนโสดจะเป็นเช่นไร กุมภาพันธ์นี้นะคะ Children ทุกคนเด็กน้อยเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะยังมีปมเกี่ยวกับเรื่องตอนที่เราเป็นเด็กอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะมีปมมีประเด็น ครอบครัวที่ความรักไม่สมหวังนะคะ ครอบครัวที่มีปัญหาพ่อแม่เลิกลากัน หรืออะไรที่เรารู้สึกขาดไปในช่วงยังเด็กเนี่ย มันอาจจะเป็นปมที่ฝังอยู่ในใจเรา ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เอาแล้วความรักเราไม่มั่นใจเราหนีดีกว่าอะไรก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่นะคะคุณอาจจะหนีออกจากความรักอะไรก็ได้นะคะรวมไปถึงเราอาจจะคิดถึงใครบางคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้คนที่เราแอบชอบหรือคนที่เราเคยคบหาดูใจกันมาก่อนก็ได้คนที่มีอะไรที่ผูกพันกันมานะคะเป็นแฟนเก่าก็ได้เนาะซึ่งอาจจะอยู่ในใจเรา หรือว่า มันเป็นอะไรที่หัวใจเรายังไม่เติบโตยังไม่ปลดล็อกจริงๆอ่ะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นที่จะมีความสัมพันธ์นะคะมองว่าเหมือนคุณยัง เดินถอยออกจากความรัก ออกตามหาคนที่ใช่หรือว่าอะไรก็ไม่เติมเต็มในความรู้สึกของเรามันมีปมบางอย่างที่อยู่ในใจของเราแต่หนึ่งถ้วยเข้ามา พิจิกอ่ะมีแนวโน้มนะคะจะมีความรักที่เกิดขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเราจะ รับหรือไม่รับนะคะ <laughs> แล้วแต่เลยอ่ะทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมนะคะว่ายังไงนะคะ ไพ่มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมช่วงจังหวะนี้นะคะแนวทางการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินหรือปัญหาต่างๆที่มีเข้ามานะคะคุณต้องถึกอึดทนเท่านั้นจริงจังในการแก้ไขปัญหาจัดการนะถ้าคุณรู้สึกว่าเงินมันยังได้น้อยเกินไปนะคะขอให้คุณหางาน พิเศษทำหางานเพิ่มนะคะหรืออะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาทำหรือว่าให้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานคุณแบบจริงจังหรือต้องมาลิสต์แล้วต้องมาแก้ไขแล้วต้องมาจัดการแล้วนะคะในส่วนของหนี้สินต่างๆนานานะคะยังต้อง คือต้องเข้มงวดมากเป็นพิเศษนะคะในการจัดการนะ มองว่ามันจะผ่านพ้นไปได้อาจจะมีตัวช่วยมีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะคะเข้ามา support อยู่แต่นาทีนี้เนี่ยในการแก้ไขปัญหาหรือจัดการอะไรใดๆเนี่ยต้องอาศัยความจริงจังเท่านั้นการแน่วแน่เท่านั้นนะคะถึงจะผ่านพ้นไปได้ขอให้ราศีพิจิกมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ